บ้านรวยอยู่เย็นเป็นสุขนะครับ ผมเนี่ยเลือกแล้วก็ จัดฮวงจุ้ยไว้ให้ด้วยนะครับ ทั้งหมด สิบ หลังนะครับ ถือว่าเป็น สิบ หลังที่มีความพิเศษตามหลักฮวงจุ้ยนะครับ ใครซื้อไปแล้วเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องฮวงจุ้ยนะครับ เพราะอาจารย์ช้างเนี่ยเป็นคนเลือกแล้วก็ จัดไว้ให้เองเลย ครับสำหรับบ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งทับหนึ่ง นี่นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่า เริ่มตั้งแต่เลขที่บ้านเลยนะครับ เพราะเป็นบ้านที่ผมชอบมากหลังหนึ่งเลยครับ เพราะว่า หนึ่งหนึ่งหนึ่งทับหนึ่ง เนี่ยมีแต่เลขหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นเลขทะเบียนรถเนี่ยนะบอกว่าราคาแพงมากนะครับ เพราะว่าหมายถึงความเป็นผู้นำความเป็นที่หนึ่งครับนั้นเนี่ยใครที่กำลังเรียกว่าอยากได้บ้านนะครับ ที่ เป็นเบอร์หนึ่งจริงนะครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งทับหนึ่ง นี่ หลังเดียวในโครงการเลยนะครับ แล้วก็เป็นหลังที่มีทำเลที่ตั้งนะครับที่ดีมากในหลักของฮวงจุ้ยด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นหลังที่อยู่ด้านมุมนะครับ แล้วก็มีพื้นที่ที่เป็นฮวงจุ้ยส่วนตัวนะครับสำหรับตัวเราด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนั้นนะครับในเรื่องของทิศทางนะครับ ก็เป็นทิศที่ดีนะครับสำหรับเรื่องของฮวงจุ้ยด้วยนะครับ ก็คือตัวบ้านเนี่ยหันหน้าไปในทางทิศเหนือด้วยนะครับ พอเป็นบ้านที่อยู่ตรงหลังมุมเนี่ยนะครับ แล้วก็เป็นบ้านที่สามารถที่จะรับพลังหรือว่าช่องแสงนะครับจากด้านข้างของบ้านได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยหลังนี้เนี่ยจึงมีการแนะนำนะครับว่าให้ทำเป็นเหมือนหน้าต่างนะครับ หรือว่าช่องแสงเนี่ยที่อยู่บริเวณด้านข้างบ้านนะครับ ข้อดีในทางฮวงจุ้ยเนี่ยมีเยอะมากนะครับ เพราะว่าอันดับแรกเลยคือว่าความสว่างในบ้านเราเนี่ยจะมีมากนะครับ ซึ่งในหลักของฮวงจุ้ยเนี่ยการมีแสงสว่างที่มากขึ้นนะครับ ก็ส่งผลทำให้มีโอกาสในเรื่องของโชค และก็ความก้าวหน้าที่ดีขึ้นด้วยนะครับ และแสงสว่างที่เข้ามาจากข้างบ้านเนี่ยนะครับ อันนี้สำคัญมากเพราะว่าแสงตรงนี้จะเข้ามาในพื้นที่ที่เป็นห้องนั่งเล่นนะครับ แล้วก็สว่างไปถึงบริเวณโต๊ะกินข้าวด้วยนะครับ ซึ่งในหลักของฮวงจุ้ยเนี่ยก็ถือว่าเป็นการเพิ่มโชคนะครับในเรื่องของการมีกินมีใช้เนี่ยให้มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ย หนึ่งหนึ่งหนึ่งทับหนึ่งนะครับ ต้องย้ำว่ามีจุดสำคัญก็คือช่องแสงที่อยู่ด้านข้างนะครับ แสงที่เข้ามากระจายได้ทั่วบ้านนะครับ ทำให้เสริมโชคความเป็นอยู่ของเราในบริเวณห้องนั่งเล่น หรือว่าการมีกินมีใช้ในบริเวณโต๊ะกินข้าวนะครับ และแสงที่เข้ามานะครับ ก็ยังผ่านมาทางช่องหน้าต่างนะครับ ที่มีขนาดนะครับที่เป็นมงคลตามหลักฮวงจุ้ยอีกนะครับ หรือถ้าเกิดเราออกไปเดินเล่นนะครับ ในบริเวณเขาเรียกว่าเป็นพื้นที่ส่วนตัวนะครับ มีการจัดสวนเนี่ยนะครับ ผมก็แนะนำนะครับในเรื่องของการเลือกนะครับต้นไม้นะครับที่เป็นพันไม้มงคลนะครับ เรียกว่าเลือกมาแบบจัดเต็มเลยนะครับ และเป็นไม้มงคลที่ดูแลง่ายด้วยนะครับ ท่านเจ้าของบ้านเนี่ยพออยู่ไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็เรียกว่าจะได้ความเป็นมงคลทั้งจากเรื่องของพื้นที่ส่วนตัวของเรานะครับ จากสวนของเรานะครับ รวมไปถึงเรื่องของพลังที่ดีนะครับ ที่จะเข้ามาในบ้านของเราด้วยครับ